ทั้งคุณได้จ้ะ อันนั้นสระ พอดอเนาะ
สระ พอดอ โอ้ พุ้นน่ะ
คิว
ครับ
อันนี้ 18 คูณ 18 ลึก 4
ครับ
อันพุ้นกะ
18 อยู่ติ บ่แม่น 20 ติ
18 คูณเท่าไหร่ อ๋อ จกเท่าไหร่นะ 18
เป็นสระ
18 20 18 คูณ 20
ครับ
แล้วก็ลึก 4 เมตร
นี่
ทั้งพุ้นใหญ่กว่าสระนี้อีก
เฮาเตรียมไว้สามบ่อเลย สามบ่อสามสระ แล้วก็เฮามีในการเติมน้ำลงในบ่ออีก มีบ่อบาดาลอีกสองบ่อด้านบนแม่นบ่
สองบ่อ ช่วงที่ฝนตกเฮาปิด เฮารับน้ำจากข้างเทิง
ครับ
ลงสระให้เบิด
ครับ
จ้ะ ถ้ามันล้นก็ลงไปนาผู้อื่นไปพุ้น
ครับ
แต่พอบ่มีฝนแล้วเฮาก็เปิด
ครับ
ฝายผลิตเฮาต่อไป
ตอนนี้คือสะสมน้ำไว้ในบ่อนี่ให้ได้หลายที่สุด
จ้ะ ตอนแรกที่เอาน้ำจากพุ้นเข้าคลองนี่ เอ๊ะ จั่งได้สูบอีกเหรอ เฮาสิกาลักน้ำ โอ้ย มันบางเทื่อเส้นผมบังภูเขาเด้
ครับ
มันยากอีหยังกับท่อมานี่ เออ ก็คิดได้เนาะ เฮาคือคิดบ่ได้จังซี่นะ
นี่
ลองผิดลองถูกมาเยอะจนลงโต
ครับผม นี่ จากแปลงข้างเคียงนี่
แต่ถึงเวลาแล้ว ยังว่าละน้ำนาโคกมันยุบไวจ้ะ
ครับ
เจ้าของนาเพิ่นก็บอกอยู่ว่ามันยุบไว สิปล่อยออกอยู่ แต่บ่รู้มันสิเหลือหลายปานใดนะ เฮาสิได้หลายปานใด มาเบิ่งทางพี้
นี่น้องนางก็ ไอ้ข้าวเพิ่นนี่พี่น้อง เป็นหยังสวนไร่นาบ้านตาเสริฐได้เกี่ยวข้าวก่อนหมู่ แล้วก็มีการวางแผน แล้วก็เพื่อที่สิรองรับน้ำจากแปลงข้างเคียง เพื่อที่สิเอาไปหมักตอซางข้าวนี่ เห็นบ่ พี่น้องเบิ่งข้าวของพี่น้องแปลงข้างเคียง เพิ่น
ทีหลังปะ
เพิ่นหว่านทีหลัง เนื่องจากว่าเพิ่นรอน้ำฝนนะครับ ก็เลยได้เก็บเกี่ยวทีหลังนะครับ ส่วนไร่นาบ้านตาเสริฐนี่เพิ่นมีน้ำส่วนตัว เพิ่นก็เลยได้เฮ็ดก่อนเก็บก่อนนะครับพี่น้องเบิ่ง พอเพิ่นปล่อยน้ำมา เฮาก็สิได้น้ำจากแปลงข้างเคียงเนาะ เฮาสื่อสารกันเนาะ เฮาก็สิได้น้ำมาหมักตอซางข้าวเพื่อเพิ่มประโยชน์นะครับ ในแปลงของเฮาอีก
เหลือหลายอยู่นะ
โอ้ น้ำเพิ่นเหลือหลายตัวนี้
เหลือหลาย แต่ถึง
โอ้ น้ำหลายพี่น้อง
ก็ที่หลายบ่
หลายหลายหลาย นี่ เนี่ยพี่น้อง นี่เห็นว่าน้ำเพิ่นนี่ครับนี่ นี่น้ำแปลงด้านบน
ก็เบื้องนี่มาเบิดอะ มารวม
อ๋อ แม่นบ่
จ้ะ
นี่
ก็เป็นผลประโยชน์ของเฮานำ
ครับ นี่เพิ่นสิปล่อยน้ำออกเพื่อที่สิปล่อยให้ข้าวสุก
แม่น
เพิ่นก็เลยต้องปล่อยน้ำออก
จ้ะ น้ำ ปล่อยน้ำออกก็พอข้าวสุกแล้วรถเกี่ยวมันสิลงยาก
แม่นครับ
ก็เลยต้องให้มัน น้อยๆ ที่สุด
พอปล่อยน้ำออกแล้ว เขาสิลงพี้เนาะ ลงแปลงเฮาแม่นบ่
แม่นจ้ะ ลงแปลงเฮานี่แหละ ลงบึ้มๆ หม่องนี่
นี่ ลงแปลงเฮานี่พี่น้อง
ท่อเพิ่นหัก
ครับ พอลงแปลงนั้น
ระดับ ตรงนี้จะมีท่อสองระดับ
ครับ พอลงแปลงเฮาแล้วนี่ เฮาก็ไปกั้นท่อหม่องหั้นเพื่อที่จะให้เข้าตามที่อธิบายเมื่อสักครู่นี้แม่นบ่
จ้ะ
โอ้ บัดนี้นี่ สมมุติว่าดังที่เฮาคุยกันว่าคันไปหวังน้ำบ่อนา ถ้าเกิดบ่ได้เด้ เฮามีแปะน้ำสำรอง
มาเบิ่ง
พาพี่น้องไปเบิ่งครับ
ใหญ่เรา
ครับ อันนี้เขื่อนใหญ่ติ เขื่อนใหญ่
ใหญ่อยู่นะ ใหญ่ที่สุดในเวิ้งนี่แหละวะ
อ๋อ นี่ เอาจากเฉพาะตรงนี้พอเนาะ
เบิ่งทางพุ้นเด้อจ้ะ อันนั้นสระ พด เนาะ
สระ พด โอ้ พุ้นน่ะ
คิว
ครับ
อันนี้ 18 คูณ 18 ลึก 4
ครับ
อันพุ้นกะ
18 อยู่ติ บ่แม่น 20 ติ
18 คูณเท่าไหร่ เอ้า จกเท่าไหร่ 18
เป็นสระ
18 20 18 คูณ 20
ครับ
แล้วก็ลึก 4 เมตร
นี่
ทั้งพุ้นใหญ่กว่าสระนี่อีก
เฮาเตรียมไว้สามบ่อเลย สามบ่อ สามสระ แล้วก็เฮามีในการเติมน้ำลงในบ่ออีก มีบ่อบาดาลอีกสองบ่อด้านบนแม่นบ่
สองบ่อ ช่วงที่ฝนตกเฮาปิด เฮารับน้ำจากข้างเทิง
ครับ
ลงสระให้เบิด
ครับ
จ้ะ ถ้ามันล้นก็ลงไปนาผู้อื่นไปพุ้น
ครับ
แต่พอบ่มีฝนแล้วเฮาก็เปิด
ครับ
ฝายผลิตเฮาต่อไป
ตอนนี้คือสะสมน้ำไว้ในบ่อนี่ให้ได้หลายที่สุด
จ้ะ
เพื่อที่สิปล่อยลงแปลงนา
ค่ะ
แล้วเฮาปล่อยลงยังไง พาพี่น้องไปเบิ่งได้ไป
ไปทางไหน
ไปทางนี้ แต่ว่าตอนนี้ น้ำโซลาร์เซลล์นี่บ่อด้านบนนี่ ลงในไอ้สระ พด
ลงสระ พด จ้ะ
แล้วสระ พด นี่เชื่อมมาหากัน
มาหานี่
อ๋อ นี่ แล้วบ่อบาดาลบ่อนี่ก็คือเติมน้ำลงในนี้
เติมลงนี่ก็ลงสระพุ้นคือเก่า มันวนกันอยู่สามสระเนี่ย
อ๋อ วนกันอยู่นี่
จ้ะ มันวนสามสระ แล้วสระพุ้นมันก็จะไปออกคลองไส้ไก่คือเก่า
ครับ
คลองไส้ไก่ก็จะออกท่อพุ้น ที่เขาเห็นช่วงแรก
เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง
มันเป็นเฮ็ดให้น้ำวนให้มีชีวิตจักหน่อยนึง
พาพี่น้องมาเบิ่งซ้ำมันรายละเอียด <laughs> รายละเอียดครบทุกกระบวนการ เออ น้องนาง เรามองคูของเฮานี่เด้ เฮาเป็นหยังคือยังเลือกไผ่มาปลูก เพราะอิหยัง
เพราะมันเป็นที่เขาเอิ้นว่าแอ่งกระทะเนาะ
ครับ
แล้วเฮาขุดดินหม่องนั้นมาเฮ็ดเป็นถนน
อ๋อ เฮ็ด เฮานี่ขอบสระใหม่บ่
แม่น ขอบสระใหม่ เฮาย้านมันพัง
ครับ
ก็เลยเอาไผ่ใส่ เอาไผ่ใส่กะบ่คิดว่าสิงาม
ครับ
งามเลย
อันนี้เลือกไผ่หยังอันนี้
ไผ่ซางมน
ไผ่ซางมน เป็นหยังคือเลือกไผ่ซางมนครับ
ว่าตรงดีจ้ะ แล้วก็บ่ค่อยมีแขนงปานใด
แล้วก็เป็นที่สัญจรได้พร้อม
แม่น ถ้าเป็นไผ่อื่นมันก็จะสานไปสานมาก็จะขูดรถเนาะ
ครับ เขามีหน่อบ่ มี เป็นหน่อเขาเป็นยังไง พาพี่น้องเบิ่งหน่อยๆ
เขาจะใหญ่
หน่อใหญ่ๆ ติ นี่บ่
อันนี้มันเกินกินแล้ว
เอานี่หน่อซางมนเขาบ่นี่
หน่อซางมนสิเป็นใหญ่ๆ ขึ้นมา
ครับ
คล้ายไผ่กิมซุงนะ แต่บ่ มันแหลมกว่าไผ่กิมซุง
นี่พี่น้องนี่
แต่ต้มมันสิแดง
ต้มสีแดงติ
จ้ะ
เบิ่งลำต้นเขาพี่น้อง อ๋อ นี่คันปลูก
ตรงดี ตรงดีจ้ะ
คันปลูกบริเวณริมขอบบ่อนี่มันก็เป็นที่ยึดดินเนาะ
จ้ะ
ยึดถนนพร้อม โอ้ เพิ่นปลูกสลับกันพี่น้อง สลับฟันปลากัน
ย่านพังจ้ะ
ย่านพังติ
เพราะว่าเวลามวลน้ำมา มันมาลงสระพุ้น มานี่พัดมานี่ลงนั่นเลย
ครับ
ย่านมันทะลักปึ๊บมาจั่งซี้จ้ะ ก็เลยต้องปลูกไผ่กั้น แต่การปลูกไผ่ริมน้ำบ่ดีอย่างหนึ่ง อันนี้
เป็นหยังครับ
ใบมันหล่นลงน้ำจ้ะ
อ๋อ ใบหล่นลงน้ำ
บ่รู้ว่ามันจะเกิดปัญหาอีหยังต่อไปหรือเปล่า
ครับ
เออ แต่ถามว่ามันดี ต้นมัน
ต้นดีคือหน่อกินได้ ลำตรงเอาไปใช้งานได้
เอาให้ทัน
ครับ กันลมพร้อม แต่ว่าใบนี่อาจสิลองเบิ่งพี่น้องว่ามันหล่นลงในบ่อของเฮานี่มันสิเกิด
ไปมีโทษจังใด มันก็สิตื้น มันสิเน่า มันสิหยัง เฮาก็ต้องดูแลแน่
ส่วนผู้ใดเพิ่นมีปลูกไผ่ริมขอบบ่อขอบน้ำ แล้วเจอปัญหาหยังบ่ก็พิมพ์มาคุยกัน
แต่สวนนี้จำเป็นต้องมี
ครับ เพราะว่า
มันเป็นพื้นที่ทำใหม่หมดน่ะ
<laughs>
มันเป็น อันนี้แค่ถนนเฮ็ดใหม่ ครับ เบิด เขาก็เลยต้องเอาไผ่กั้น
ครับ ไป เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเตรียมน้ำพี่น้อง ว่าเพิ่นบริหารจังใด เอาบอกพี่น้องเนี่ย
มาเบิ่ง
อันสา พอดอ พุ้นเพิ่นเชื่อมหากันเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ
เพิ่นเชื่อมหากัน
ครับ
มีบ่อบาดาลอยู่พุ้นก็เติมลงสระ บ่อบาดาลนี่เติมลงสระ
อ๋อ บ่อบาดาลนี่เติมลงนี่
มันก็มารวมกันอยู่นี่ล่ะ
ครับ
แล้วมันก็สิมาลงนี่
แล้วจากบ่อนี่ก็คือฝังท่อบ่
ฝังท่อจ้ะนี่ นั่นน่ะ
ฝังท่อนี่
ล้นเพิ่นก็สิมานี่
มาไส มานี่บ่
เอาเบิ่งท่อบ่
อ๋อ เนี่ยมาสานี่ ไปเบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องสิได้เอาไปปรับใส่กับพื้นที่เจ้าของ อ๋อ นี่บ่ครับ นี่ท่อนี่
แม่น
อันนี้ก็ท่อหน้าซี่ตัวนี้แม่นบ่
แม่น หน้าซี่เบิด
หน้าซี่เบิดทั้งแปลงเลย
แม่นจ้ะ
อันนี้เลิกเท่าไหร่นี่น้องนาง
นี่เลิก 4 เมตร
เลิก 4 เมตร
4 เมตรกว่าๆ จ้ะ
โอ้ โอ้ ด้านริมขอบบ่อนี่ก็ปลูก
ปลูกพร้าว
พร้าวน้ำหอม ปลูกไผ่
จ้ะ
อันเสียงน้ำโตะ เสียงน้ำโซลาร์เซลล์ติ
แม่น ก็ผลิตลงนี่ล่ะ
ครับ เอาน้ำเติมลงไปนี่ แล้วน้ำไปไสต่อครับ
ไปนี่
ไป นำไปเบิ่ง
นี่ ท่อมันก็จะลอดลงนี่เด้อ
ครับ
นี่ล่ะ มาสระนี่ล่ะ
ลงสระนี่ แสดงว่าสระนี่ต่ำแม่นบ่ครับ
ต่ำสุดเลยจ้ะ สระนี่จะรับน้ำจากนาแปลงนี่ แล้วก็พื้นที่ข้างบนนำ
ครับ
ลงนี่
ครับ
มันจะมีท่อออกตรงนั้น
ครับ
ที่สำคัญต้องมีน้ำเข้าและน้ำออกเข้าอย่างเดียวบ่ได้
ครับ
เดี๋ยวทะลักออก พังเบิดจ้ะ
แล้วเฮาสิเอาน้ำจากสามบ่อสามสระนี่ไปใส่ในแปลงนาข้าวของเฮาในการหมักตอฟางจั่งใด
นี่ มันจะมีท่อหม่องนี้
เอ้า มีท่ออีกติ
ลอดหม่องนี้
ไปเบิ่งครับ เบิ่งให้สอดพี่น้อง โอ้ เป็นคลองไส้ไก่เพิ่นสะอาดแล้วพี่น้องบัดนี้ ใส่
อยู่ระดับนี้ล่ะ มันมาโผล่นี่
อ๋อ เนี่ย ท่อที่กระโดดอยู่เนี่ย
จ้ะ
เอาเป็นหยังคือเฮ็ดไว้กระโดดไว้จังซี่
บ่ให้น้ำมันออก บ่ให้น้ำมันเข้า คือระดับให้สระนี่อยู่ส่ำนี้
คือน้ำในสระนี่ของเฮามันสูงกว่าคลองไส้ไก่
แม่น
โอ้
ถ้าเฮาอยากได้น้ำมานี่ เฮาไปเปิดท่อพุ้นเลย สระสองจ้ะ
เปิดสระสองหั่น
สระนี่ แล้วก็มันก็จะมานี่เนาะ แล้วมันก็จะดันออกท่อนี่
อ๋อ เพราะว่าสระสองสระด้านบนเนี่ยมันสูง
แม่นจ้ะ
สระนี่ต่ำ ถ้าเปิดท่อก็คือน้ำ แรงดันของน้ำก็สิดันมา
แม่น
สระนี่ แล้วสระ คันเฮาสิเอาน้ำเข้าแปลงนี่เด้
เข้าแปลงใด
เข้าแปลงนาเฮานี่
พอระดับน้ำมันขึ้น มันก็จะเข้าท่อหม่องนั้นที่เฮาเห็นตั้งแต่ตอนแรกๆ
ครับ
เพราะเฮาอุดทางออกไว้แล้วเนาะ
ครับ
กะพอน้ำเอ่อขึ้นมาเต็มท่อ เต็มคลองกะไหลเข้านาคือเก่า
ครับ ถ้าเกิดเฮาเฮ็ดไอ้ต่อตรงข้ามไปได้บ่
ได้
ได้คือกันบ่นี่
แม่น
อันนี้มันถอดได้
ถอดได้ เฮาก็เสียบเลย
เสียบเลย
ต่อไปพาดไปพุ้นเลย
เสียบท่อหน้าซีมีอยู่แล้ว
แม่น
นู่นพาดข้ามไปพุ้นเลยพี่น้อง จ้ะ น้ำก็ไหลไปอยู่ในแปลงนาเลย
แม่นจ้ะ
โอ้
ง่ายๆ
เฮ็ดดีแท้พี่น้อง
ระดับท่อเอา
เล่นระดับน้ำ เล่นระดับท่อเอา
ม่วนดีด้วยจ้ะ
แม่นบ่
ม่วนดี ตอนแรกก็ม่วน ตอนแรกงงแบบ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิไป อิหยังไปตั้งเครื่องสูบ เครื่องสูบอย่างเดียวนะ
เฮาก็คิดเสมอเนาะว่าเฮ็ด ทำเกษตรอย่างไรให้สบายไปหน้า วันนี้เฮาค้นพ้อแล้วแม่นบ่
แม่น ตอนแรกที่เอาน้ำจากพุ้นเข้าคลองนี่ เอ๊ะ เฮ็ดจั่งใดสูบอีกเหรอ เฮาสิกาลักน้ำ โอ้ย มันบางเทื่อเส้นผมบังภูเขาเด้
ครับ
มันยากอิหยังกับท่อมานี่ เออ ก็คิดได้เนาะ เฮาคือคิดบ่ได้จังซี่นะ
นี่
ลองผิดลองถูกมาเยอะจนลงโต
ครับผม
ลงตัว
นี่เพิ่นก็สะสมน้ำในสระทั้งสามสระพี่น้อง เพื่อที่จะเอาไปหมักตอซางข้าว แล้วก็ใส่ในภาคเกษตรในช่วงฤดูแล้ง บ่ว่าแต่ช่วงฤดูแล้ง ช่วงฤดูทำนาเฮาก็ได้เฮ็ดนาก่อนหมู่ ก็เริ่มจากเฮามีการกักเก็บน้ำนี่แหละเนาะ
จ้ะ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดถนนรอบแปลงเลยพี่น้อง อันนี้ก็ปลูกไผ่ซางมนเบิดเลย
ไผ่ซางมนเบิด
ครับ
ดินพังลงไป รากลอยเลย แก้ไขกันไป
แต่ว่าเกิดเฮาบ่มีอันไผ่นี่ คันดินพังลงไปเนี่ยก็คือพังทลายเด้เนาะ แม่น ครับ เห็นบอกว่าทำความสะอาดคลองไส้ไก่เส้นนี้นำแม่นบ่
แม่น
ป้าพาพี่น้องไปเบิ่งจักหน่อยแหน่
ผลจากการขี้เกียจ
ผลจากการขี้เกียจจั่งใดคือว่าซั่นครับ เพราะว่าผมเบิ่งแล้วคือว่าเฮาหมั่นเด้
โอ้ย
เพราะว่าเฮาเดินทางมาจากพัทยามาเฮ็ดสวนอยู่สารคามแหม
เฮาบ่ได้จัดการตั้งแต่แรก เฮาบ่คิดว่าหญ้ามันไปไวขนาดนี้
นี่พี่น้อง เอาปัญหามาให้พี่น้อง เว้าสู่พี่น้องฟัง ถ้าเกิดว่าเฮาบ่อยู่สวนหรือเฮาบ่จัดการตั้งแต่เริ่มต้นนี่สิเป็นจั่งใด เอา
หญ้าแปลงนี่เป็นหญ้าหวาย
ครับ
หญ้าหวายดุมากๆ เห็นบ่ มันขึ้นเต็ม
ดุนี่ก็คือ
เกิดหลาย
มันเกิดหลาย <laughs> มันงาม
มันงามหลาย
มันงามหลาย
เพราะเฮาบ่ได้เคยฆ่าหญ้า บ่เคยฆ่าหยัง
ครับ ปล่อยธรรมชาติเลย
ธรรมชาติ แล้วเฮาให้คนมาเอาหญ้าเนี่ย เว้าแล้วก็คือ เขามาเอาก็ดี
ครับ
แต่เขาก็สิเอาอ่อนๆ
เพิ่นก็สิเอาแต่หม่องอ่อนๆ แล้วก็เอาหม่องง่ายๆ
เอาหม่องง่ายๆ เฮาก็เชื่อใจเชื่อมั่นว่าเขาดูแลสวนให้เฮา
ครับ
พอมาปีนี้ โอ้โห เอาไม้จิ้มลง มันเป็นแผลเต็มนะ
ในน้ำนี่นะ
เนี่ย เฮาเบิ่งไปเนี่ย โอ้โห
พี่น้องนึกภาพออกบ่ครับ ให้เบิ่งด้านซ้ายมือของน้องนางครับพี่น้องนั่น อันนี้บ่ทันได้ทำความสะอาด นี่สิเป็นแพแบบนี้เลย นี่คือหญ้าหวาย
แล้วเขาก็จะเลื่อยมาเลื่อยมา อ๋อ เขาก็จะเกี่ยวเอาแต่ข้างเทิงข้างล่างก็ เขาก็เกิดของเขาเนาะ
ครับ
เขาก็บ่รู้ว่าเกิดข้างล่าง
ครับ
พอตักขึ้นพุ้นน่ะ เต็มพุ้นน่ะ
บัดทีนี้มาเบิ่งโซนที่เฮาทำความสะอาด คืออยู่ฝั่งด้านขวามือนี้
จ้ะ
อันนี้เฮาทำความสะอาดไปเมื่อ
เมื่อวานก่อน
เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ช่วงเช้าครับพี่น้อง แค่เช้าเดียวเด้นี่พี่น้อง ได้ประมาณจัก 20 กว่าเมตรนี่ล่ะ มันหนาครับ
น้ำสะอาดเลย น้ำมีชีวิตขึ้น เฮาก็บ่คิดว่า อู้ เฮาปล่อยปละละเลยขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
เฮาคิดว่าเนี่ย เบิ่งไปเนี่ยบ่มีหยังเด้ โอ้
ครับ
โห ลงไปเท่านั้นล่ะ
หนาอยู่ข้างล่าง
ขวดขึ้นมาเนี่ย
เป็นม้วนเลยพี่น้อง
ขึ้นมาเป็นแพเป็นแพ
ครับ บัดทีนี้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พอเฮาเอาขึ้นแล้วนี่ เบิ่งปลาที่เขาได้แหวกว่ายได้ขึ้นมาหายใจพุ้นน่ะ เบิ่งน้ำนี่เขาเปลี่ยนสีทันทีเนาะ
เนี่ยเขาได้ออกซิเจนจากแสง
โอ้
แดดเนาะ
แม่น
แต่ก่อน แม่น ก็มีแต่หญ้า มีการทับถมเน่าเน่าเน่า คือปอเน่าเนี่ย
ครับ มีกลิ่นเนาะ
มีกลิ่น
กลิ่นคือปอนี่พี่น้อง นี่
นี่ก็ยังบ่เบิดปานใดเด้นะ
ครับ นี่เกิดจากการชะล่าใจว่า
ชะล่าใจ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง มีผู้มาเอาหญ้าแล้ว ในส่วนหนึ่งเพิ่นก็เอาก็ดีนั่นแหละ แม่น นะครับ เพราะเพิ่นเอาตั้งแต่ด้านบนเนาะ ส่วนว่าส่วนที่เพิ่น เอาในเรื่องของการดูแลรักษานี่ เจ้าของสวนต้องเฮ็ดเอง
ฝึกงานเด้ ฝึกงาน
ครับ
โรงงานฝึกเท่าไหร่ 120 วันเนาะ
ครับ
นี่ฝึก 3-4 ปีแล้ว
3-4 ปี อันนี้อยากบอกพี่น้องว่าจังไดเนี่ยน้องนาง คันเฮาอยากบอกพี่น้องเฮาสิว่าจังไดนี่
ขยันขยันไปมื้อละเล็กละน้อยอย่าปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้
ครับ
มันกินแฮงกินเวลา
ครับ
เสียเวลาแทนที่เฮาสิได้พักผ่อนเฮ็ดหน่อยๆนะ อย่าชะล่าใจ เบิ่งไปเรื่อย
แทนที่เฮาสิมาสวน เฮาสิได้มาพักผ่อน
แม่น
กลับกลายเป็นว่าเฮาต้องมาลงมือเฮ็ดอีกอย่างหลาย
แทนที่เฮาสิได้เอาเวลาที่เฮามาเฮ็ดตรงนี้ไปเฮ็ดหม่องอื่น พัฒนาหม่องอื่น โอ้มาเรื่องหยังนะ
ครับ
เรื่องหญ้า โอ้ มันบ่แม่น
ครับผม
ปลูกกล้วยยังได้กินเด้
แม่นครับ
เอามาเอาหญ้านี่มันบ่แม่นแนวอะ ถ้าเฮาค่อยๆเฮ็ดไปนะ
ครับ บัดทีนี้เฮาวางแผนจังไดบัดนี้ สมมุติว่าเฮาเอาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ เฮาสิเฮ็ดจังไดต่อ
ต่อไปก็คงจะต้องหมั่นเบิ่ง
หมั่นดูแล
หมั่นดูแล
อ๋อ อยากถามว่าอุปกรณ์ในการที่สิเอามาเฮ็ดเอาหญ้าขึ้นนี่ เป็นอุปกรณ์ชนิดใด
เกี่ยวจ้ะ
เกี่ยว
ต่อด้าม เกี่ยวต่อด้าม ประมาณจัก 2 เมตร
อ๋อ
ต่อด้าม ถ้าเฮาจะมันเกี่ยวก้มเกี่ยวบ่ไหว อันนี้
ครับ
ต่อด้ามไปแล้วก็เกาะมันขึ้นมา เกาะมันขึ้นมาแล้วก็พาดขึ้น เป็นปุ๋ย เป็นหยังนะ คลุมดินเนาะ
เป็นไอ้
คลุมดินไปอีก
แทนที่จะใส่ฟางคลุมดินก็ใส่ต้นไม้นี่ เอ้ย ใส่หญ้านี่คลุมดินเลย อ๋อ
บางสวนเขามีผักตบเนาะ เขาก็เอาขึ้นเลย
ครับ ครับ
แต่อันนี้ โอ้ ยากยากยาก เมื่อย ปวดหลัง
ครับ นี่พี่น้อง มันมีทั้งข้อดี และข้อที่จะต้องแก้ไขค่ะ เกิดว่าเฮาดูแลบ่ทัน แล้วก็ข้อเสีย
จ้ะ
ถ้าเกิดเฮาปล่อยปละละเลย แล้วก็หายนะ ถ้าเกิดว่าเฮาถิ่ม
แต่ผลดีก็มี อย่าว่าเขาบ่ดีเด้อ
ครับ จังใด
ถ้าบ่มีเขานี่พังเบิดเด้น่ะ
ตลิ่ง
แนวเนี่ยจ้ะ
เออ นี่พี่น้อง
เฮาเฮ็ดมานี่ ถ้าบ่มีหญ้าหวายเกาะซอยนี่
ครับ
โอ้ เฮาโดนมาจักฤดูแล้วเนาะ
ครับ
ทั้งถนนนี่เฮาก็ปรับมาสองเทื่อแล้วเด้ เฮาก็มองว่า เออ เขาก็มีดี
เขามีข้อดีพี่น้อง เพราะว่าขุดใหม่ๆนี่ต้องการหญ้าเพราะเดี๋ยวที่เขาต้องการยึดเกาะหน้าดินบ่ให้ฝนสาล้างหรือว่าพังทลายลงได้ง่าย
จ้ะ
แต่ว่าเฮาก็ต้องจัดการคือจั่งว่าล่ะครับ
แต่ถ้าเฮาจัดการแล้วมันก็โอเค
ก็สวยงามนี่ คันจัดการแล้วสิเป็นซี่เนาะนี่เนาะ นี่
ก็สิเป็นจังซี่
นี่จัดการแล้วก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง มองดูแล้วมันก็เป็นคลองนะ <laughs> เห็นเนาะ เป็นคลองน้ำนี่นะ นี่
สะอาด
นะ สะอาดนะครับผม
จะได้มองเห็นปลาง่าย
แม่น หรือว่าผู้เพิ่นมาเอาปลาก็สิได้เอาง่ายๆ
ๆ เอาง่ายๆ เออ อย่าให้เพิ่นลำบาก
เออ อย่าให้เพิ่นลำบากหลาย
เพิ่นฟ้าวเอาฟ้าว
แม่น ไป เพิ่น <laughs> นี่แหละพี่น้องก็แชร์ประสบการณ์ของสวนไร่นาป่าตาเสริฐให้พี่น้องได้รับรู้แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ฝึกรู้ไปนำกันครับ คันพี่น้องผู้ใดที่ตั้งใจอยากจะเฮ็ดโคกหนองนาหรือว่าเกษตรผสมผสาน หรือว่าอยากสร้างดาวดวงใหม่หรือคลังอาหารอิหยังก็แล้วแต่พี่น้องก็ต้อง ลงมือทำคือคำตอบ
แม่น
ที่สำคัญที่สุดเลย
จิถืกทุกข้อหรือ 10 เต็ม 10 หรือว่าจิ 5 เต็ม
แม่น
10 เบิ่งเอาจ้ะ
ครับ
แต่อันนี้ เบิ่ง เบิ่ง
อิหยัง
ต้นไม้ ถ้าบ่ปลูกก็บ่มีเด้
ไปเบิ่ง หม่องแบบใดอีก ว่าสิล่ำลาพี่น้อง
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวไป
อย่าฟ้าวแม่นบ่
นี่เบิ่ง ตากแดดหรือน่ะ
เป็นแถวเลยแม่นบ่
แม่น
นี่ ตะกี้เด้
อุ้ย ตะกี้มันจะ นี่ของซ้ำ ถนนซ้ำนี่ ขับรถตกถนน
ขับตกมาแล้วแม่นบ่
ขับตกมาแล้ว
ขับตกมาแล้วนี่
ขับรถตกถนนมาแล้ว
เพราะตอนนี้เด้
โอ้ย
บ่ตกดอกแม่นบ่
บ่ บ่ บ่
คันตกก็ซนต้นไม้ซะก่อน
ซนต้นไม้ซะก่อน
อันนี้ก็พออยากย่าง พอหยังบางทีมันมีฮ่มแม่นบ่
จ้ะ
นี่นาเดิน ไม้หยังแน่นี่ที่ปลูกนี่
สามปีไง
สามปี ห่างเท่าใดนี่
ก็ปลูกชิดหลายเพิ่นก็บ่ใหญ่อีกละนะเบิ่ง
นี่ก็ต้องมาสางให้เพิ่น
ต้องมาสางมาหยังอีก เฮาก็เบิ่งความ
ครับ
ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันแล้งเนาะ
ครับ
ถี่ไว้ก่อน ถี่ไม่กลัว กลัวไม่เกิด ผู้ใดมาเห็นก็ว่าผีบ้าปลูกต้นไม้นะพวกสูนี่วะ
ครับผม
โอ้ย ให้เพิ่นเกิดมาก่อน เดี๋ยวค่อยตัดแต่งก็ได้ กล้าตัดหรือเปล่าเนี่ย
ครับ เดี๋ยวพี่น้อง
กล้าตัด
เดี๋ยวเรื่องต้นไม้ค่อยเว้า <laughs> EP ต่อไป <laughs> ต่อ EP นี้คือในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช โดยการใส่น้ำหมักตอซางข้าวนะครับ ก็ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ที่เฮาได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์ แล้วเฮาก็มาปรับใส่ที่สวนไร่นาป่าตาเสริฐในการหมักตอซางข้าว โดยการที่ว่าบ่ต้องใส่ปุ๋ย ได้กินอีหลีครับพี่น้อง ข้าวปีนี้จักตันก็ว่า
มันอุ้งอ่ะ บ่รู้อ่ะ
3 อุ้งกว่านะครับผม รถเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เก็บพันธุ์ แล้วก็ไว้ค่อยแบ่งให้กับพี่น้องเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็พี่น้องผู้ที่เพิ่นต้องการสั่งข้าวอินทรีย์ของเฮาก็รออยู่ ข้าวใหม่หอมหอมนี่พี่น้องกำลังตากอยู่ นี่แหละครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกับพี่น้องนะครับผม เอา น้องนางฝากเป็นกำลังใจพี่น้องเนี่ย
เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
ครับ สู้ ลงมือทำคือคำตอบ
แม่น ลดต้นทุนอีหลี อย่าไปใส่ ได้กินแท้แน่นอน
ครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณสวนไร่นาป่าตาเสริฐ แล้วก็น้องนางหลายๆ ครับผม ที่บอกทุกขั้นตอนทุกวิธีการ แล้วก็พูดถึงปัญหาน้ำต่างๆ ให้ได้เรียนรู้ไปนำกันนะครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ